เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่บรรยากาศของเสวนาภาษาเกษตรกับผมเจ้าชายตำมะหุงเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยนนท์ครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของการปรับตัวของเกษตรกรเนี่ย ตรงนี้ผมถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีทุกวันนี้ ทุกคนเนี่ยจะต้องต่อสู้กับตัวเองต่อสู้กับ ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพแต่ละวันเพราะว่าการบริหารของรัฐบาลเนี่ยหนึ่งละวันนี้เราเจอหลายๆอย่างเจอผลกระทบจาก พิษเศรษฐกิจเราเจอผลกระทบจากนโยบายของรัฐบาล เราเจอแม้กระทั่ง ไวรัสนะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราไม่ปรับตัวนะ เราเขาเรียกว่าตายอย่างเขียดนะฮะทีนี้เมื่อมันตกราคาตกคนบริโภคเยอะเท่าเดิมแต่ราคามันตกและการขนส่งมันก็ยากลำบากด้วยแล้วก็คนปลูกก็เริ่มเยอะขึ้นเริ่มเข้าใจว่าปัจจัยหลักพวกนี้มันสำคัญทีนี้ทำยังไงเขาปรับตัวนะฮะทีนี้เราไปดูเรื่องของผักเลสคอสบ้างนะครับผักเลสคอสเนี่ยนะฮะ สีแดงๆเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรและจะทำอะไรบ้างแล้วก็คนไหนที่อยากจะปลูกต้องปรึกษาอะไรบ้างทำไมเขาถึงอยู่ได้เขาปรับตัวอย่างไรครับ
ถ้าถ้าทำแบบนั้นคือจ่าย แต่ถ้ามันแช่คือพอมันดูดคืนเราก็ ปลดปล่อยออกมา สวัสดีครับผมบอมครับผม
สวัสดีครับ ผมขวัญครับ
ครับขอต้อนรับเข้าสู่ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ตำบลทุ่งสมอนะครับ จุดที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นแปลงผักสลัดไฮโดรโปนิกนะครับชื่อว่าแบม บีมไฮโดรโปนิกนะครับ ผักสลัดแปลงโต๊ะนี้นะครับ
เขาเรียกชื่ออะไรครับ
ตัวนี้เรียกว่า Red Colon นะครับเป็นผักสลัด
อืม
ใบแดง
ครับ
นะครับใบจะมีลักษณะ เป็นหยักแหลมนะฮะ
ครับ
จะจะอยู่ในเมนู mix สลัดก็คือสลัดรวมนั่นแหละ
อ๋อ
นะฮะแล้วก็
ไปจัดจงจัดจานที่ผมเห็นนะครับอ่าลักษณะนี้เขาจะไปจัดจาน
จัดจาน จัดจาน อ่าฮะ เพราะว่าใบใบเขาจะแข็งหน่อย
แข็งแล้วก็จะสวยแบบ
ใช่ครับ ก็จะมีมีร้านร้านอาหารนำไปจัดจานด้วย
อืม อ๋อ
นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยจะไฟเบอร์สูงนะครับถ้าถ้าคนที่เน้นไฟเบอร์เนี่ยตัวนี้
อือฮึ อ๋อ
เหมาะเลย
จะเหมาะมากเลยใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นอายุ ครบละพร้อม
อันนี้ครบแล้วใช่ไหมครับพร้อมจะ
พร้อมพร้อมเก็บขายละ
เก็บขายลูกค้าแล้วใช่ไหมครับ
ฮะ ก็จะต้นต้นจะจะประมาณนี้
อืม เดี๋ยวนะขอขอตรง
นะฮะอันนี้ก็ดูดูสภาพการสมบูรณ์ความสมบูรณ์ของเขา นะฮะ
อืมรากก็สวยเหมือนกันเลยนะครับ
ใบนี้แข็งแป๊กเลยครับ
อือฮึ
กรอบดูดี เพราะนั้น
ถึงว่าเนาะอากาศเขาค้อมันเย็นสบายเขาถึงชอบเขาถึงโตดีใช่ไหมครับ
ครับ คือมนต์เสน่ห์ของผักสลัดนะครับผมลืมบอกไปก็คือ
ครับ
เขา เป็นมนต์เสน่ห์ที่พิศวงเขาชอบแสงแดดแต่เขาไม่ชอบร้อน
อือฮึ ไม่ชอบร้อน <laughs> โอ้
อ่าฮะแล้วทีเนี้ยเขาค้อเนี่ย อย่างถ้าใครมานอนเขาค้อเนี่ยแสงแดดจะจะจ้ามาก
ครับ
แต่อุณหภูมิเนี่ยถ้าลองเราเข้าไปอยู่ร่มหรือใต้ต้นไม้นี่คือหนาวเลยนะ
ใช่อ๋อใช่ครับที่ผมมาเนี่ยโอ้โหเป็นอย่างนั้นเลยครับ
คล้ายๆว่าตัวอุณห คือตัวอุณหภูมิเนี่ยอุณหภูมิเขาค้อเนี่ยเย็น
ครับ
แล้วแสงแดดดีด้วย
ใช่ครับ
ก็เลยเหมาะสมกับการปลูกผักสลัดมาก
สลัดอย่างนี้อ๋อถึงว่าโอ้โหขับมาเนี่ยเห็นเขาปลูกกันเยอะแยะไปหมดเลย
ครับผม แต่ก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นในช่วงฤดูร้อนพอสมควร
ครับ
ร้อนเหมือนกัน
อืมแต่ที่เรายืนอยู่นี่ก็เย็นสบายนะครับ
ครับ
แต่ถ้าคนจะปลูกทำไงล่ะ
อะไรนะ
แต่ถ้าคนจะปลูกทำไง
อืมแล้วถ้ามีเกษตรกรเขาสนใจอยากจะปลูกเนี่ยมือใหม่เนี่ย
มือใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มีอะไรแนะนำ
อ่า
ที่ว่าควรจะเริ่มต้นแบบไหนยังไง
ขอแนะขอแนะนำเป็นเป็นสองสองส่วนครับ
ครับผม
สำหรับผู้ที่อยากปลูกหรือสน
เอาไว้กินเองอะไรเงี้ยอ่า
สนใจอ่า กลุ่มแรกก็คือทำเป็นงานอดิเรกแล้วก็ปลูกไว้ทานเองอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ครับ
นะฮะไม่ยากเลยเดี๋ยวนี้มีความรู้มีข้อมูลเยอะมาก
ครับ
สามารถพิมพ์ใน Google หรือ YouTube ได้เลยครับว่าผักระบบเนี่ย แล้วเขาก็จะมีอ่าเหมือนทำเป็นชุดพร้อมปลูกขาย
ชุดคิด พร้อมพร้อมปลูก
สั่งใน Lazada ได้เลย นะฮะแต่ถ้าเป็นกลุ่มที่จะทำเป็นเชิงพาณิชย์เนี่ยผมว่า
อ๋อ ครับ
อาจจะต้องมีการเข้ามาพูดคุย
ครับ
นะครับเพื่อ
เพื่อมาหาตลาดก่อนปลูกแล้วเป็นยังไง
อ่าต้องมาวางแผนให้ดีเพราะว่า
มีโรคอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เพราะว่า ข้อเสียของการปลูกผักไฮโดรโปนิกข้อหนึ่งก็คือการลงทุนสูง
ครับ
นะครับเพราะนั้นต้องมีการวางแผนให้ดี
แล้วเอ่อถ้าสนใจเนี่ยจะติดต่อคุณบอมยังไงนะครับมีเบอร์โทรศัพท์มีอะไรไหมครับ
อ๋อติดเบอร์ผมนะครับ ติดต่อเบอร์ผมโดยตรงได้เลยนะครับก็คือ ศูนย์ แปด สี่ สาม ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ โทรมาก็โทรมาพูดมาคุยมาสอบถามได้ยินดีให้คำแนะนำ
ครับ
สุดความสามารถ
แล้วในประเทศไทยนี่สามารถปลูกได้ทั่วเลยไหมครับหรือว่าเฉพาะที่อากาศเย็นๆหรืออะไรเงี้ย
เออ ผมผมว่าถ้าเรารู้หลักที่ถูกต้องเนี่ย
ครับ
สามารถปลูกได้ทุกพื้นที่แต่ แต่นะครับก็คือ มันจะมีความสมบูรณ์ความสวยงามผลผลิตออกมาตาม ตามมาตรฐานไหมเนี่ยก็ต้องอยู่ที่สิ่งแวดล้อมเป็นหลักแล้วก็การดูแลเอาใจใส่
อ๋ออยู่ปัจจัยอ๋อ
นะครับ ตรงนี้สำคัญแต่ถ้าปลูกแบบ เล่นๆงานอดิเรกเนี่ยผมว่าปลูกที่ไหนก็ได้
ครับ อ๋อ ก็เหมือนคนอยากปลูกแบบเอาไว้กินเองภูมิใจว่าเฮ้ยฉันก็ปลูกผักสลัดได้
ได้เลยครับ
เออแล้วกะเป็น contract farm นี่ยังไงครับถ้า
การ contract farm
ครับ
หมายถึงว่าเอ่อคือคือตัวผมอ่ะก็จะมีมีตลาดมีออเดอร์อยู่
อือฮึ
ที่ที่ที่ต้องดูแลลูกค้าอยู่โควต้าที่ต้องรักษาส่งเขาเนี่ยทุกวันเนี่ยเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่วันละประมาณหกถึงเจ็ดร้อยกิโล
ครับผม โอ้โห
ต่อวันนะครับ
ครับโอ้โห
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเพียงพอไหมในในปริมาณของ ผักของฟาร์มผมเองแล้วก็ผักของฟาร์มที่เป็นเครือข่ายฟาร์มพันธมิตรเนี่ยก็ไม่เพียงพอ
ครับ อ๋อ
นะครับก็แต่แต่การที่จะไปถึงจุดนั้นก็คือลงมือทำเนี่ยผมก็อย่างที่เรียนไปก็คือควรเข้ามาคุยกันก่อน
ครับ
นะครับเอาความเอาข้อมูลเอาเงื่อนไขที่ชัดเจนคุยกันเข้าใจตรงกันแล้วค่อยเดินหน้าดีกว่าอย่าเพิ่งตกลงใจว่าอยากทำอยากทำ
อ๋อ ก็คืออย่างถ้ามีความสนใจเงี้ย ก็ก็โทรมาปรึกษาก่อนได้แล้วก็ดูว่ามันมีอุปสรรคยังไงมีปัจจัยอะไรบ้าง
ได้ครับมาคุยกันก่อนมา อ่า ครับเพราะ เพราะเพราะว่าอย่างที่บอกครับ มันลงทุนสูง
ครับ
เราควรจะวางแผนแล้วก็ลองต้อง ดูรายละเอียดให้ดี นะครับ
อ๋อครับอืมถ้ามีผู้สนใจเนี่ยเอ่ออยากจะปลูกกินอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไว้นะครับ
ครับ
เอ่อถ้าเป็นพวกชุดคิดอะไรเงี้ยคือไม่ได้ซื้อจากทางคุณบอมเนี่ยก็โทรมาปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
ได้นะ คือผมอ่ะไม่ได้ทำอุปกรณ์ขาย
ครับ
แต่ว่าผมก็ให้คำแนะนำได้
อือฮึ
อย่างอย่างจะอยากจะปลูกกินเองเล่นๆหลังบ้านหลังคอนโด
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยต้องดูแลน้ำปุ๋ยไงก็โทรมาคุยได้
อืม
ผมก็จะให้คำแนะนำสุดความรู้ที่ผมมี
ครับเพราะว่าเผื่ออนาคตเนี่ยพอปลูกกินเฮ้ยเริ่มปลูกเป็นแล้ว
นะครับ ครับ
เพราะอยากจะทำเป็นธุรกิจเนี้ย
อ่า
ก็จะได้เอ่อคุย contact ต่อได้เลยว่าเอ้ยขอเป็น
ได้ครับ ส่วน ส่วนถ้าที่
อะไรเงี้ย
ที่ในกลุ่มที่อยากทำเป็นเชิงพาณิชย์หรือว่าทำเป็นธุรกิจเนี่ย
ครับ ครับ
อ่า อย่างอย่างที่ผมหลักของผมคือยึดก็คือต้องก้าวด้วยความเข้มแข็งก่อน
อ๋อเราต้องเรียนรู้ต้องมีประสบการณ์ก่อน
ก็คือเรา เราเอ่อต้องเราต้องเรียนรู้ก่อน
อือฮึ
เราต้อง อ่ารู้ปัญหานะฮะในส่วนของเรื่องการตลาดเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันก็อยู่รอบตัวเรา
ครับ
นะฮะ
อืม
ถ้าเราเริ่มทำจากเล็กๆเราก็ทำตลาดเล็กๆเราปลูกที่คอนโดคอนโดเราก็อย่างน้อยๆก็ต้องมีเพื่อนบ้าน
ครับ อ่า
ในคอนโดในหมู่ในหมู่บ้าน
ก็แจกเพื่อนบ้านขายเพื่อนบ้าน
ครับ ก็ปลูกขายปลูกปลูกแจกก็ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องมา มีประเด็นเรื่องค่าขนส่ง
อ่าฮะ
ถ้าเราจะต้องไปส่งไกลๆเพราะฉะนั้นเราปลูกที่ไหนเราก็ทำตลาดรอบๆตัวเราก่อน
อืม เอ๊ะเดิน
สามร้อยหกสิบองศารอบตัวเรานี่นะฮะ
ครับ เดินมานี่เอ๊ะอย่างนี้นี่พันธุ์เดียวกันไหมครับ
เออจริงๆคือมันเมล็ดพันธุ์เดียวกันแต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่อาจจะมีการกลายพันธุ์แต่ว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะแต่ว่าถ้าเราส่งลูกค้าเราก็จะคัดออกแต่ว่าถามว่าทานได้ไหม
อ๋อ ครับ
ทานได้แล้วผมว่ามันมันดูน่ากินกว่าตัวที่ส่งลูกค้า
อ๋อ
แต่แล้วแล้วแต่คนชอบแต่
แล้วแต่คนชอบใช่ไหมครับ
แค่มันมันกลายพันธุ์มันไม่สมบูรณ์เอง
มันไม่สมบูรณ์ใช่ไหมอ๋อ
มันสมบูรณ์เรื่องเรื่องรูปร่างหน้าตาเฉย
ก็ยังงงอยู่ครับเดินมาอ้าวเจอไอ้นี่มันใบเล็กๆไอ้นี่ใบใหญ่
ๆฮะ อ่าอันนี้ก็คือจะกลายพันธุ์เพราะว่าลักษณะจริงๆของเลคทอรอนก็จะประมาณนี้
จะประมาณนี้อ๋อ
ปลูกไม่ยากครับ
ครับอือฮึ
แต่ว่าถ้าเราจะปลูกเป็นเชิงการค้าเนี่ยเราต้อง อ่าเริ่มจากรอบตัวเราก่อน
ครับผม
เราอย่าไปทำเกินตัว
อือฮึ
ไม่งั้นเราก็จะต้องมารับความเสี่ยง
ครับผม
เพราะว่าการลงลงทุนเนี่ยลงทุนสูงมาก
ครับ
นะฮะ
อือฮึ อืม
เราทำตลาดเนี่ยรอบ
รอบรอบบ้านเรา
บ้านเราในหมู่บ้านมีกี่หลังเราก็ นำเสนอเขาเลยเพราะผมว่าทุกคนชอบทานผักชนิดนี้อยู่แล้ว
อืม
ท่านผู้ชมครับเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าผักเนี่ยนะฮะราคาจะดีหรือราคาจะถูกมันอยู่ที่ราก เราจึงมีคำถามอยู่ในใจว่าสำหรับ คนปลูกเองตกลงจะกินใบหรือกินรากนะฮะ ยิ่งรากขาวยาวอวบนะครับยิ่งมีราคาและก็สวยงามเอออ่ะมีรากสวยๆแต่ได้ราคาแต่จริงๆแล้วก็กินใบเอาตามใจเขาหน่อยเพราะเขาเป็นคนจ่ายตังค์นะครับทีนี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับผักพวกนี้นะฮะ เราสามารถปรับตัวกับยุคกับสมัยเดี๋ยวนี้ได้ตลอดนะครับถึงว่าว่าคนจะปลูกเยอะ ความต้องการก็เยอะก็จริงแต่คนก็ปลูกเยอะขึ้นมาอีกแล้วคนก็อาศัยปลูกกินเองด้วยนะครับแต่แน่นอนละฮะเมื่อเราเป็น คนที่ปลูกและก็ส่งด้วยต้องปรับตัวมากเลยทีเดียวช่วงหน้าอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของผัก ที่อยู่ในจานตรงนี้ว่าจะเป็นผักอะไรนั้นพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ